สืบสาน รักษา ต่อยอด สร้างสุขปวงประชา เศรษฐกิจพอเพียงนำทางชีวิต ในท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์ นับเป็นโชคดีของคนไทยยิ่งนัก ที่มีพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ผู้ทรงมุ่งหมายให้ประชาชนชาวไทย สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
มีความคิด ว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภ อย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข ไอ้พอเพียงนี้อาจจะ มีมากอาจจะ มีของหรูหราก็ได้ แต่ว่า ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้อง ให้พอประมาณ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานแนวทางดำรงชีวิตให้แก่คนไทยทุกระดับชั้น จนถึงยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศที่ทรงคุณค่ายิ่ง เริ่มตั้งแต่ราษฎรนั้นต้องสามารถพึ่งตนเองได้ก่อน และดำรงชีวิตอยู่ในกรอบของความพอประมาณ มีเหตุผล สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองโดยใช้สติปัญญาเสริมด้วยความรู้เคียงคู่การมีคุณธรรม พร้อมกันนั้นได้พระราชทานแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่การทำเกษตรกรรมตามแนวทางพอเพียง ด้วยการบริหารจัดการที่ดินและน้ำอย่างรอบคอบให้เกิดประโยชน์สูงสุด
กิจพอเพียง หรือทฤษฎีใหม่นี้สองอย่างนี้ จะนำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้อง ไม่ใจร้อน ต้องไม่ พูดมาก ต้องไม่ ทะเลาะกัน ถ้าทำได้โดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคน จะมีความพอใจได้
ตลอดช่วงเวลา 70 ปี แห่งการทรงครองแผ่นดินด้วยหลักทศพิธราชธรรม ประเทศไทย ได้ผ่านภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจที่รุนแรงมาหลายครั้ง และแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ได้เป็นแสงแห่งปัญญาส่องนำคนไทยมาโดยตลอด
2517 2517 ก็ 2541 นี่ ก็24 ปีใช่ไหม วันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักคิดในการช่วยเหลือราษฎร ดังจะเห็นได้จาก โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในภาคต่างๆทรงมุ่งเน้นการสร้างแหล่งจ้างงานด้านเกษตรกรรมและปศุสัตว์ โดยให้ราษฎรเป็นลูกจ้างในฟาร์ม ได้ค่าจ้างเลี้ยงชีวิต ในเวลาเดียวกันได้เรียนรู้นำกลับไปใช้ในพื้นที่ตนเอง อันเป็นการสร้างความเข้มแข็งการพึ่งตนเอง และสามารถเลี้ยงชีวิตและครอบครัวได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้พระองค์ทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาทางด้านจิตใจควบคู่กันไป ทั้งด้านการศึกษาและการศาสนา เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมให้เป็นภูมิคุ้มกันอันมั่นคง สร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ความใส่พระราชหฤทัยของพระองค์ในเรื่องคุณค่าของธรรมะ ได้ถ่ายทอดมาสู่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลอย่างเต็มเปี่ยม ณ ลานพระราชวังดุสิตนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดให้จัดพิธีมหามงคลพระราชกุศล และเจริญพระพุทธมนต์เป็นประจำทุกเดือน โดยพระองค์ได้ทรงร้อยเรียงบทเจริญพระพุทธมนต์ และโปรดให้จัดพิมพ์บทเจริญพระพุทธมนต์สืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินี พระราชทานแก่ประชาชนเพื่อเป็นสิริมงคล ในส่วนการพัฒนา ทรงยึดแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถ ประชาชนพึ่งตนได้ และการสร้างความเข้มแข็งจากชุมชน เป็นการระเบิดจากข้างใน ณ พื้นที่บริเวณคลอง 8 คลอง 9 และ 10 ท้องทุ่งรังสิต จังหวัดปทุมธานี ในวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเอกสารสิทธิ์แก่เกษตรกร ในโครงการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม ตามที่สมเด็จพระบรมชนกนาถได้มีพระราชประสงค์ไว้แต่ต้น ที่ดินผืนนี้เกษตรกรจะได้ใช้ทำเกษตรกรรม อันนับเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้พวกเขาได้มีพื้นที่ทำกินเป็นหลักแหล่งอย่างแท้จริง แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา พื้นที่แห่งนี้ต้องประสบภาวะวิกฤตอุทกภัยมาหลายต่อหลายครั้ง ท่ามกลางความท้อแท้ยังมีความหวัง ชุมชนบริเวณนี้จึงได้รวมตัวกันคิด ร่วมกันบริหารจัดการพื้นที่แก้ปัญหาอุทกภัยตามแนวพระราชดำริ แก้มลิง จนสามารถสร้างตนเองเป็นชุมชนเข้มแข็งในรูปแบบที่เรียกว่า โครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิง แบบเพิ่มรายได้ชุมชนคลองรังสิตอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงติดตามเรื่องการรวมตัวของชุมชนคลองรังสิตแห่งนี้ จากที่ดินที่พระองค์ได้พระราชทานครั้งนั้น ในวันนี้เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งพึ่งตนเองได้อย่างมั่นคง ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักเป็นอย่างดียิ่ง ในคุณค่าแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทั้งทฤษฎีใหม่และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะยึดแนวพระราชดำรินี้เป็นแสงส่องนำทาง ตามรอยพระราชปณิธาน เพื่อสืบสานต่อยอดช่วยเหลือให้ปวงประชาเข้มแข็ง พระราชทานความสุขให้กลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทย อย่างมั่นคงสถาวรสืบไป